มา สวัสดีจ้าพี่น้อง อุ้ยขาขาว <laughs> มามาผู้ใดอยากได้ปลาแดกยายพี่น้อง แม่เราจะ อันนี้เพิ่นสั่งเนาะเพิ่นสั่งกระปุกละ200เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ที่เฮาได้เลือกเพราะว่าเพิ่น
เอาแต่ปลากระ
ป้าเพิ่นสั่งแต่ปลากระเดิดว่าซั่นก็เลยได้เอาแต่ปลากระเดิดให้ นี่ไปกระปุก สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาพี่น้องมันเป็นปลารวมเด้อ ปลารวม อยากได้แต่ตัวหรือผสมน้ำนำจั่งซี้ กระปุกละ200เด้อพี่น้อง เป็นปลาแดกบ้านปลาแดกยายหลากหลายคนถามเข้ามาตั้งแต่คลิปโดน น้องบีก็บ่ได้ตอบให้เนาะว่ากระปุกจักบาท นี่ แต่ว่าคันเขาสั่งเป็นกิโลเฮาส่วนมากมันบางเที่ยมันบ่หลายจังซี้เนาะเราบ่ค่อยได้เนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดเป็นกระปุกพี่น้องขายเป็นกระปุกกระปุกละ200เป็นปลาแดกบ้านเจ้าของเด้ ปลาแดกเฮ็ดเอง นี่ อันนี้เพิ่นอยากได้แต่ปลากระเดิดเฮาก็เลยต้องเลือกแต่ปลากระเดิดให้ งามเป็นตาหน่าย ปลาแดกนี่บ่แม่นปลาแดกต้มเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นปลาแดกต้ม เป็นปลาแดกสดปลาแดกบ้านเฮา เอาไปถึงกะสิกินตำแก้วโตได้เลย ตำเป็นโต ผู้ใดที่อยากได้ ก็ add ไลน์เข้ามาพี่น้องเดี๋ยวน้องบีจะ ไปตอบให้หรือว่าบ่มีไลน์ก็โทรเบอร์ที่น้องบีขึ้นเบอร์ไว้ให้จะเป็นเบอร์น้องบีโดยตรง บ่พอบ่
น้ำมันก็
เดี๋ยวแม่เราก็เสียมาใส่อีก อันนี้เพิ่นสั่งสองกระปุกเนาะ สองกระปุกพี่น้อง ให้ปลาแดกเฮาเพียบ ผู้ใดอยากได้ก็ add ไลน์เข้ามาเลย นะแม่เราไปเอา เป็นไหเป็นไหเลยพี่น้อง ใส่เป็นไหอยู่ในครัวก็มีอีก มื้อนี้แฮ่งฝนริน พี่อยู่ในครัวก็มีอีก เฮ็ดไว้อีกก็มีใครที่อยากได้เด้อพี่น้องเด้อ add ไลน์เข้ามาเลยนี่ เป็นปลาแดก ปลาแดกโต อันนี้มีแต่ปลากระดีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ เพราะว่าเพิ่นสั่งปลากระดี สำหรับผู้ใดที่ถามน้องบีเข้ามาเรื่องปลาแดกจั่งซี้เนาะ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เดี๋ยวยายตากปลาถามน้องบีอยู่ฝนมารินพอดีน้องบีจะไป เอา ของอีก
เอากินใส่หม้อกัน
โอ้ นะ เดี๋ยวแม่เราเฮ็ดอีหยังก่อนผู้ใดอยากได้ก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้พี่น้องปลาร้าปลาร้า นี่ปลาแดกตูเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นปลาแดก อันนี้เฉพาะปลากระดีพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ add ไลน์เข้ามาเป็นปลารวมเด้อ ปลากระดีปลาเข็งปลาขาวปลาข้อปลาอีหยังนี่ล่ะพี่น้องมันเป็นปลาบ้านเฮา เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อกระปุกละ200 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกใครอยากได้เนาะสำหรับมื้อนี้เฮาก็ลำลาไปก่อนเป็นปลายายเฮ็ดเนาะ กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง